đi cả Sắc Đa và Sắc Phan mà à, nè, hơi nè, nấm hòm, tát tha, chiếc nấm, chiếc anh, bơm hòm, nấm hòm, cái chiếc. À, <laughs> à

กสวัสดีเอซี่เนาะทุกท่านที่เข้ามาติดตามาชมชมสปาร์ตานะสวัสดีเนี่ยเชา้าเช้าพื่อนๆเนาะเอ้ยตอนเช้าไม่นา่าสปาร์ตการ์มา,านะมาบา้านเพ็นะมาบะนี่แหละมาบ้านเกิดสปาร์ตมาดิไม,ะนะม,ม,ม่มาสปาร์ตนะมาแล้วกันน้องสุโกงก็มานั่นนะมามากับน้องสุโกงสองคนมาสี่คำไม่ได้มาทานะมาแล้วกต่เมื่อเช้าเนี่ยสปาร์รตร่าสปินมาเคเพือนจะโสดก็ไป,ไปกับมาเลสไปค้ามคูนแล้วก็มานะทุกคนเอ้ยสวันาสปาร์ตกับว่าศิลป์ธรรมทัะนะ สปาร์ตหาฮะสปาร์ต้าเมื่อทุกคนเอ้ยวิ่งเลิกกับไปที่ตาเมื่อมเดียวไม่เป็น้องมาคนมันไหลฉันเลยน้องสปราร์ตกาวิแล้วนี่ไม่ได้ลงพัดพัดน้องเขาป,ป,ปีนี้ว่าชิลลุ่งนะไปไปวัดทุกคนนะทุกคนพระบาทชิลลงไปพัดพะนะเขาเจ้าลงไปก็ลายคนแล้ว,ลวนีนส่สปาร์ตกาชิลด้ลงไปล,ละวคุณละวัดดทุกคน,นมีแม่บ่าวน้อง,องขับปองกัลงถปอนสาวสิดามานะเดี๋ยวเจ้าก็มาท่าที่ทางนี้ทุกคนเลย ่ะไม่ทาละตอนนี้กับสฤดาก็สะพอนมาละน้ำเผยนะน้ำหอมพัชชเสื้อน้ำเชื่ออันเบอรมนัดแล้ก็น้ำหอมเอน้ำหอมก็ิเือแล้วก็ีมก็ซ่เือเดีนี้ก็หดวัดไปคนเ้ยกราชงเขาวันนั้นแลหละมีหลายคนเลยเนาะ เป็นตแเราตองแก้ไ <Allah> ด้กนทีโดยกาปมอันเจ้าวัดจำาไ้่อนระเ่อวนีมีนอระุพมาได้สมศรผา้ นี่กาสปาร์กาสิได้ฮดพระอันนั้นก็น อะไปดีเลี้ยงง่ายอนนี้กะน้องสุโปรเป็นหุ้ดปะนะเป็นมาฮดปะอ่ะรักอีลูกเต้ตาหัวตาเคยจั๊น้อยไหมพูลอยพูพูลอยพูเลยเอาเราไปพูลอยพูลอยพูนี่ตัวนี้ตัวลายนี่ลูกตัวลายลายนี่ตัวลายลายนี่นะนี่นี่นี่ตัวลายลายนี่ àu, bay bên đây đã lái côn, thêm nước pha men thôi, côn là thôi สปาร์กสีได้มือกอนนะพวกคุณเลยเรจะกันหลังมือและพุนล่ามือเฮิร์ดมูต้อนนะกัสิไปกินทังเลกอะสปาร์ามาเฮิร์ดทุกคนเ้ยไปได้ไปกินเบด้ํ้าวนะมากินตำหมี่เฮิร์โซนแล้วกะกินจัเล็กจังน้อยแล้วก็สปาร์กสีได้มือบ้านนายอแลทุกคนเลยเพราะว่าเดอนปารกสีได้มือแล้วเพราะว่ายันเมานะไปกินำมี่เฮิร์ดโซนของ้าทางหลังพวกนนบมเพนโชว์นทุกคนเลย มาทุกคนกินตำมี่ไหวมนงเอ้ตำไม่ไหว,ไวเหรอตำมีน่นะคนอื่นนะไปกินแล้วกินเบยนะแต่โซจะปัด์ตนะก็จะโชว์ในาพเดี๋ยวมากินตำมี่เป็นคนดีปะคนต้นกาสปัดกาได้กินตำม,มีตม่ตำเพล่์แล้วก็สปัดกาสิได้ไปกินโต,มมต,มมตยวนพุ่นละทุกคนในห้องสีเข้มขูลพ่นละแถวบ้านใหญ่พุ่นละนอ้องแม่มาแล้วแม่มาแล้ว สงส um er pues ัยสงสัยว่านาวอันนี้มากินย่งอันนั้นนี่ทุกคนเลยเด้กินนี่ก็ยากนี่ก็สาปักกสีไปได้แห่ต้อไม้นะเขาให้ต้าดอไม้มาไหมนะ ำุบตะพอดหากก็มาทำหลังกัหมดเลยที่นี่อ่ะ ấy mất thái tốt đông máy con Để kìm đi cả bánh hết tốt đông máy em đi <laughs> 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 าไปก็ทุกคนเลยครับพ่อะวาเขามาละมาเขิงมากขึงเลยนะเี่เข้าไปก็เดี่เข้าไปเอาดอกไม้ก็ทุกคนเลยไปให้ตัวอกไม้นะต้องเอาดอกไม้ก็มารัดเขาเจ้านะสปัด์ก็ไมได้ไปน้ำข่าวน้ำมารัดเอาอยู่วัดเครื่องทางนี่นะเดี๋ยวอกไม้ก็เดี๋ยวอกไม้เขากะเลแล้วละก่าสปัดกะสิได้ไปท้ายวัดปุ๋นะเราข้าเจ้าจะมาหอดแล้วนะได้ยินเสียงของมางค์เครือละแต่ไม่อยากข้าเจ้ามาหอดแล้วทุกคนเลยเด็กน้อยมาก่อนนะ มอนหลายคนนี icana, ่เนาะหลายคนนี่เนาะเดี๋ยวจะมาเคอร์เลยทุกคนเลยเดี๋ยวเสียได้เฮเสียได้เฮลงวัดเสียได้เฮเข้าวัดนะทุกคนเลยอู้อีตาได้มาเออมาตะไคร้เลยเดี๋ไปรัดข้าวเจ้ากันทุกคนเลยมาหอดละ Iya sepanheung main gaunat Bal তার không may mắn สปาร์ตะสิได้มือก็นะเพราะว่าสปาร์ตสิได้มือบัานนยนยนเลยนะมันนี้นะสปาร์ตะสิได้มือเลยนะเพราะว่าเหลวละแต่เจ้ากำลังเพิ่มมือเมื่อเพิ่มมือมันนะตอนนี้ก็มาหัวเทือนะสปาร์ตะสิได้มือบันนัอนต้นนะเพราะว่าตอนนี้กับขามันน้องสมบองกันด้วยน้ำปลานะสปาร์ตะสิไปเห็นต้นองไม้กับป้าน้องสมบองด้วยน้ำปลาเมะเรียมไปมือปะตอนนี้กับสปาร์ตะสิได้เดินทางมือก่อนประมาณมืดพุ่นนี่ก็ค้ำเติมกระถุ่นเลยยันมันค้ำก่อนตอนนี้กับสปาร์ ไอ้สปัดกาสิได้ไปหาอ้ำน้ำก็เพราะว่าขำเติบนะพอดีมาฮอดนะไอ้สปัดกาสิได้ปิดคลิปไปคไปนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไอ้สปัดกาขอตัวไปหาอ้ำน้ำอ้ำไรก็เพราะว่าขำแล้น้องฉุบๆก็มาแล้วก็ให้มันเยอะนอนนะนอนรับมาทาังท่าไอ้สปัดกาสิได้ปิดคลิปไปคไปนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้